นกอะไร นกอะไร
ไม่เป็นเหยี่ยว
เดียว เขาขายไหน
ไอ้
วันนี้เขาเอามา
รถรถคันนั้นไปไหนอ่ะ ฮะ หายทะเบียนรถมาให้ใช่ไหม เขาได้เอามาให้เหรอ ทำไมเขาถึงมาให้
ตัดบอลเลย
รถเขาได้มาให้
แต่ตอนแรกเขาจะเอา
ซื้อเขาจะ
ไม่ได้ซื้อ เยี่ยว เลยเยี่ยวยัง ที่ เจ้าของบ้านนะ
เจ้าของบ้านใช่ไหม
มีอะไรอีกไหม นะไปเดี๋ยวดูนำตรวจหน่อย นำตรวจหน่อย ไปไปตรวจดู มีอะไรผิดกฎหมายอีกไหม
ร้อนอย่าเผือเลย
ไอ้นี่นกเขาใหญ่ แต่ไอ้ตัวนี้มันมันไม่ใช่
นกนกยังอยู่ นกนี่ก็ติดนั่นติดลูกพี่นะ
ยิบเบิด
ให้แกตีพร้อมเลย
นี่ครับเพิ่งคัดมาเป็นตัว
พม่า
ใช่
ผมผมนกตัวไหน
นี่แหละกลุ่มที่มันใช้เลี้ยง
นี่ มันยังขนาดนี้นี่
นกกรงด้วย นกอะไรนี่ เขาเรียกนกอะไร
นกประหลอดหรือเปล่าครับ ก็แค่ใบแดงมาแล้วหมด นกประหลอด
มัน
ประหลอด
ยังบ่เคยเห็น
นกแขก มันไง นกแขก ประหลอด
เอามาเลี้ยงนานหรือยัง
ยัง
ไปไหนละเจ้าของ
เพิ่งมา
เอามาจากไหนอ่ะ ตัวนี้
ไปล่ามาบ่
ผมเลี้ยงซื้อครับนกติด ติด ตาข่าย
ติดตะข่าย
เรดาร์บ่
แล้วเนี่ยนกอะไรเจ้าของนะ
ติดเรดาร์ดิซั่นน่ะ
เอาอะไรเขาสว่าง
มันตัวน้อยๆมันร้อง
นกคุ้มก็คุ้มครองนะ
ตัวนี้ไม่ติดนะ เห็นไหม
ตัวนักเลยแล้ว
นกคุ้มมืด นกคุ้มเดี๋ยวเปิด
ซุมอึด
บัญชีให้ดู ขายในกลุ่มอะไรสัตว์ป่า
แต่ไม่ใช่พวกพวกนี้
เป็นเป็นเหยี่ยวสองตัวนั่นแหละ
อันนี้ไม่ใช่
อืมแต่ไม่ใช่พวกนี้ เฉพาะเหยี่ยวที่เราโพสต์ขายเห็นไหม แล้วเขาก็ ประสานงานกับเรามา เห็นว่า ให้ที่อยู่ให้อะไรมาผมก็เลยส่งเจ้าที่ตามมาดู นะ ทีนี้ เราก็ต้อง ยอมรับกรณีนี้ว่ามันมีการ โพสต์ขายจริงนะแต่ส่วนพวกนี้
จริง
อันนี้ผมที่เราตกลงหมด
ครับ
เออขึ้นมา